คุณสุวิทย์ใช้คำว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นค่ะ
ครับ เออครับ
รุนแรงเป็นอันดับ2ของโลกเลยตอนนี้จออยู่ค่ะ
เออ
ขึ้นฝั่งเวียดนาม
เออครับ
จะมีผลกระทบถึงประเทศไทยหรือไม่มาฟังดร.ธรกันนะคะดร.ธรบอกว่าพายุยางิเนี่ยถือว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นที่
อื มครับ เออ นี่เส้นทางไปแล้วเนี่ย
แรงเป็นอันดับ 2 ดูดีๆนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะขึ้นฝั่งแล้ว
ครับ อืมครับ เออ
แล้วก็ไปรวบรวมพลังน้ำเนี่ยไปเติมน้ำมา
อา
เดี๋ยวจะขึ้นไปทางฝั่งลาวนะคุณสุวิทย์ถ้าดูตรงเนี้ย
อืมครับ อ่า ครับตอนนี้นะครับนี่บ่ายนี้คาดว่าจะขึ้นที่ประเทศเวียดนามแล้วก็ต่อมาด้วยที่สปป.ลาวแล้วก็คาดว่าจะสลายตัวที่สปป.ลาวแต่อานิสงส์มันครับมันกระทบถึงบ้านเรานะครับเสาร์อาทิตย์นี้พื้นที่ภาคเหนือและอีสานเนี่ยประมาทไม่ได้คุณ
อุ้ย ใช่เชียงรายค่ะจะมีฝนตกในวันอาทิตย์ถึงเช้าวันจันทร์นะคะย้ำน้ำเก่ายังไม่ไปไหนน้ำใหม่มาเติมค่ะเชียงรายมีฝนตกในวันอาทิตย์ถึงเช้าวันจันทร์ทางเวียดนามลาวพม่านี่น้ำมาเต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีผลถึงแม่น้ำโขงและลำน้ำสาขาที่ต่อมาจากประเทศเหล่านี้ด้วยค่ะจะมีผลกระทบทำให้ฝนตกหนักในภาคเหนือและภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ
อืมครับ เออครับ อืม อืมครับ เออ อืมครับ เออ อืมครับ
ก็อาจจะทั้งประเทศนะคุณสุวิท้ย์
โอ ใช่ครับอ้าวระวังกันเอาไว้นะครับเรื่องของธรรมชาติ
โอ้ย เอาใจช่วยกันค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่าย3 โมง